สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆในการที่จะ ทำอาหารให้กับอร่อยอร่อยนะคะ ประการแรกนะคะ การเลือกวัตถุดิบค่ะ เพื่อนๆ อันนี้มันคือสำคัญมากนะคะ หากเราเลือกวัตถุดิบที่ไม่ดีไม่สดนะคะ ก็จะทำให้รสชาติเสียไปได้อย่างที่เช่น ถ้าเกิดเราเลือกปลานะคะ ปลาก็ควรจะมีเหงือก เราสังเกตดูเหงือกเขานะคะ จะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ตัวตาเขาก็จะมีลักษณะที่ใสนะคะ ก็จะทำให้เรา ได้อาหารที่มีสดใหม่ ส่วนเนื้อสัตว์เราก็เลือกเอาเป็นสีแดงนะคะ ไม่มีสีเขียวนะคะ แล้วก็ ลักษณะกลิ่นก็จะไม่เหม็นนะคะ แล้วก็ จะทำให้เราได้อาหารที่สดใหม่นะคะ ข้อสอง รู้จักเครื่องปรุงเป็นอย่างดีนะคะ แต่ละประเภทเครื่องปรุงแต่ละอย่างใช้ก็ไม่เหมือนกันนะคะ อาทิเช่น ตัวการที่เราจะทำขนมแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเราจะทำ ขนมของ ต่างชาตินะคะ ก็ควรจะใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ หรือว่าน้ำตาลทรายขาวนะคะ แต่ถ้าเป็นขนมไทยๆของเราก็คือควรจะเอา น้ำตาลทรายแดงค่ะ เพราะว่าจะมีความหวานหอมมากกว่าน้ำตาลทรายขาวนะคะ อันนี้ก็คือจะทำให้เพิ่มรสชาติอาหารให้หอมหวานยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ส่วน เราจะเอาน้ำตาลก้อนนะคะ จะมาไว้สำหรับทำ เวลาเราชงกาแฟนะคะ แนะนำทำเอาน้ำตาลก้อนนะคะ จะมีรสชาติที่อร่อยกว่านะคะ นี่แหละค่ะ เป็นการแยกแต่ละชนิด แต่ละประเภท ก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ส่วนข้อสาม ก็จะมีอีกอย่างนะคะ ก็คือการที่เรา ชิมรสชาตินะคะ อาหาร ไม่ว่า จะเป็นรสชาติเผ็ด เปรี้ยว หวาน เค็ม เราก็ควรแยกแยะออกว่าอาหารแต่ละชนิดมีรสชาติประมาณไหน เผ็ดมากน้อยเท่าไหร่ เปรี้ยวอย่างไหนจึงจะพอเหมาะนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เรา ได้มีรสชาติที่ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ส่วนข้อที่สี่นะคะ คือการดมและการแยกประเภทของอาหารแต่ละชนิด ว่าอันไหนเราควรจะปรุงอะไรเพิ่ม อันไหนใส่อะไร ต่อไปจึงจะอร่อยค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ ก็ ไม่ควรที่จะมองข้ามไปได้เลย ก็คือการเก็บอาหารค่ะ การเก็บเก็บอาหาร เช่นเนื้อสัตว์เราก็ควรจะไว้ในช่องฟรีซหรือว่าช่องรองลงมานะคะ เพื่อจะให้อาหารที่จะ เป็นการ สดใหม่อยู่เสมอนะคะ หรือว่าพวกเป็นอาหารแห้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพริกแห้ง หอมกระเทียมนะคะ ตัวขอโทษนะคะ ตัวกระเทียมค่ะ เราก็ควรจะเก็บแยกไว้ต่างหาก ไม่ควรไปแช่เย็นนะคะ แล้วก็ผักสดต่างๆ เราก็ไม่ควรไปใส่ช่องฟรีซนะคะ เพราะจะทำให้ผักของเรามีการเน่าเสีย แล้วก็จะทำให้อาหารไม่มีความสดใหม่นะคะ แล้วก็ตอนหนึ่งก็สำคัญเช่นกันนะคะ คือขั้นตอนที่หกค่ะ คือการเตรียมอาหารนะคะ การเตรียมการหั่นเนื้อประเภทต่างๆ ก็ไม่เท่ากันนะคะ ไม่เหมือนกัน เช่น ก่อนเราจะทำอาหารเราก็ควรล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นหมู ถ้าเกิดเราจะผัดเราควรจะตัดแบบไหน เนื้อจะได้น่าทาน เวลาเราจะย่าง ควรจะหั่นขวางหรือหั่นตามยาวนะคะ แต่ละประเภทเราก็ควรที่จะดูศึกษานะคะ แล้วก็มาปรับปรุงประยุกต์เอานะคะ จะทำให้อาหารน่าทานมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ คือสีสัน อาหารที่ดีก็ควรมีสีสันให้น่ารับประทานนะคะ เช่นจะมีสีเขียว สีแดง แซมเข้าไปในจานเมนูนั้นนะคะ จะทำให้เป็นอาหารที่น่าทาน แล้วก็ภาชนะ เราเลือกภาชนะที่ดีก็จะทำให้ ความมีความอยากมากยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ท้ายสุดนะคะ เทคนิคดีๆจากเรานะคะ ก็คือตอนเราทำอาหารควรปรุงน้อยๆนะคะ แล้วก็ชิมดูก่อน เผื่อเวลาตอนสุกไว้ด้วยนะคะ เวลาตอนเราเอาข้าวไปโรยใส่ข้าวหรือว่าทานกับข้าวด้วยนะคะ เพราะว่ารสชาติก็ควรจะเข้มจัดขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ เพื่อจะได้ไม่จืดชืดเกินไป แล้วก็เผื่อตอนเย็นไว้ด้วยนะคะ เผื่อรสชาติอาหารที่มันจะเย็นลง แล้วก็จะมีรสชาติที่จืดลงไปนะคะ แล้วก็เทคนิคสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือสำคัญมาก การทำอาหารนะคะ เราทำได้จะต้องมีความสนุก มีความรักในการทำอาหารค่ะ เราทำให้คนที่เรารักนะคะทาน เราจะทำให้อาหารเป็นสิ่งที่น่าทานนะคะ คนรับเขาก็จะมีความสุข คนทำก็มีความสุขค่ะ ทำอาหารทำมาจากใจค่ะ ทำด้วยใจ อะไรๆก็อร่อยนะคะ ควรปรุงอย่างน้อยๆซะก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่มากๆ แล้วเราค่อยมาเพิ่มชิมดูก่อน แล้วเราค่อยมาทำดูนะคะ ท้ายสุดนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กรุณารับชมติดตามกันด้วยดีเสมอมา หากผิดพลาดประการใดเพื่อนๆมีอะไรที่จะแนะนำนะคะ ทักทายกันได้เสมอนะคะ ท้ายสุดก็ขอให้พระคุ้มครอง เดินทางไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เวลาก่อนทำอาหารก็อย่าลืมล้างมือนะคะ ทำความสะอาด แล้วก็กินร้อนช้อนกลางค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ